กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านมึง กูจะแดกแม่งซะที่หมด สนุกชิบหาย
แต่ระดับ
เทศบาล
เทศบาล
คู่ครับผมฮะแล้วส่วนหนึ่งก็คือสวนพฤกษศาสตร์ระยองของเราขอใช้ในพื้นที่ประมาณ แปดร้อยกว่าไร่ครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่ครับผม ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่สาธารณะ
ไม่รู้เลยเนี่ยว่า อันนี้เป็นพื้นดินพื้นหญ้าที่เนี่ยใช่ป่ะลอยมาตามน้ำนะ
มันหนาหนาเป็นเมตรฮะระดับระดับความหนาของหญ้านะฮะ แต่เขาสามารถที่จะเคลื่อนตัวได้เวลาเคลื่อน
ทำไมอ่ะมันเป็นเพราะอะไร
เพราะว่ามันมันมันเป็นระบบของเขาอะ
อันนี้เขาเรียกอะไรซีโรมนีอะไร
ถ้าจะออกดอกก็นานนะนานใช้เวลานานมากกว่าเขาจะปรับสภาพได้
ไม่ไม่เขาเรียกเนี่ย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  แต่
เพราะน้ำเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยกับน้ำบ้านเราเนี่ยความเป็นกรดด่างนี่ต่างกันละ
อ๋อ หรือเดี๋ยวค่อยเสียบก็ได้อ่ะเดี๋ยวเฮียพวกนี้ค่อยดู เดี๋ยวค่อยเริ่มใกล้ๆนู่น
ห้อย
ตัวตาดีแล้ว เรามองได้เรามองไม่ได้แล้วอ่ะแสบตา
เขาก็จะมี เขาจะขึ้น ตามตามขอบตลิ่ง
อ่าแล้วผัด
จะเปียกมาหรือต้องใส่ไอ้ไอ้บูทอะไรนั่นน่ะ
อย่าบูล่ะ
ต้องใส่บูทใช่ไหม
ใส่บูทครับ
อ๋อ
ต้องใส่บูทครับผม
อ่าแต่ลองไปเดินดูเลยเนี่ยอ่ะพี่หมูลองไหม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อะไรนะ
ย่า
หญ้าหนังหมา
อ่าแพถ้าภาษาท้องถิ่นก็คือแพย่านางหมาครับผมฮะ
อ่า
อืม
แต่ถ้าเป็นภาษาทั่วไปก็คือแพย่าเราเนี่ยฮะ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยคือความพิเศษของเขาคือมันมี หลายไร่มากฮะเกือบพันไร่ครับผมฮะที่เรามองเห็นเนี่ยคือข้างล่างเขาจะไม่มีพื้นดินฮะ
โอ้ อ๋อ
สามารถที่จะเคลื่อนตัวได้
ยาวไปนู่นเลย
ใช่ครับผมฮะข้างบนนี้เขาก็จะมีทั้งกล้วยไม้มีพืชกินแมลงแล้วก็เป็นสังคมของกกหญ้าครับในปริมาณหนึ่งตารางเมตรเนี่ยหญ้าจะมีหลากหลายชนิดมากจากการวัดจำนวนดู
อืม อื
นะฮะเขาเรียกว่าสังคมของกกหญ้าครับผมฮะ
ม หกหญ้า
สังคมกบหญ้า
ครับ ทั้งกกทั้งหญ้ามีอยู่ข้างบนนี้หมดเลยครับผม
ไปนะหมูลอง
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทครับผมฮะ
ครับ เอ็มไม่เคยมาลองไปด้วยเลยแหละลองที่สองลองไปถ่ายให้กันเลย
อันนี้อันนี้คืออ่า
อ๋อ แนวอ๋อระดับ
ใช่ฮะ
ที่
โอ้นี่นี่ระดับ
ใช่ฮะ
โอ้ความลึกของ
ฮะ ถ้าเรายืนนานๆเนี่ย น้ำมันจะดันขึ้นมาฮะ
อ๋อแบบนี้อืม
ใช่ครับ อ่า เดินได้เลยครับ
เหมือนกับประเทศอะไรนะเขามีแบบนี้
<laughs> เหมือนประเทศพม่าครับ
ไอ้ ใช่ไหมเออ
ที่เขาปลูกผักปลูกอะไรแถวทะเล
อ่า
พวกนั้น แต่การที่จะเอาผักเอาอะไรมาปลูกเนี่ยมันต้องปรับปรุงหลายอย่างครับเพราะพวกนี้มันมีก๊าซเยอะครับอืมพวก
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่พื้นดินมันเป็นหญ้าเน่า
อ๋อแล้วก็มีเนี่ยต้นพันธุ์
อันนี้ความหนาของเขาประมาณ
หนึ่งเมตรครับผมฮะโดยเฉลี่ย
หนึ่งเมตรนะ
อืม
ครับผม
มันก็จะมีพันไม้อะไรต่ออะไรตรงตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมฮะ
อ๋อ
อ่าอย่างกับตรงนี้อ่าก็จะเป็นพวกหม้อข้าวหม้อแกงลิงครับ
เป็นไงนะหมูยุบไหม
เดินนี่จะจะเหนื่อยกว่าเดินบนบกอะครับ
อ่า อ่ะ
สองเท่าของบนบกครับ
เพราะมันทิ้งลงน้ำหนักแล้วเอ
ใช่ครับ มันเหมือนเราอยู่บนแทมเบอรีนนะครับ
อ เออเออเออ
ดึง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 อะครับผมฮะเนี่ยฮะก็จะมีหม้อมีอะไรเนี่ย นี่เขาขึ้นอยู่ตามธรรมชาติเลยแล้วก็จะไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะฮะก็จะมีกระจายกันออกไปบนแพหญ้าเนี่ยครับ
นี่นี่นี่ตัวอะไร ที่ยังไม่รู้ตัวอะไรอืม
อ่าเขาเริ่มกินฮะถ้าเปิดฝาหม้อเสร็จแล้วก็
แมลง
ใช่ครับแมลงก็จะลงอ่าแล้วไม่ปิดครับ
เข้าไปปิดเลยฮะ ไม่ปิดเหรอ
ฮะเขาจะเปิดไว้แบบนั้นนะฮะแมลงก็จะไต่ลงไปแต่ทีนี้ความพิเศษของเขาเนี่ยตรงขอบหม้อเนี่ย
อืม
มันจะมีลักษณะคล้ายเมือกครับ
อ๋อ
เวลาแมลงปีนขึ้นมาก็จะติดตรงนี้อะครับตรงขอบข้างในครับ
ไว้ดัก เอาไว้ดัก
อ๋อ
แล้วก็ตกลงไป ก็ใช้ขบวนการย่อยสลาย ดึงสารอาหารก็
ที่เขาเดินจริงๆอ่ะ
ข้างในนี่ก็เดินเข้าไปได้ฮะแต่โดยส่วนมากเขามาแล้วเขามาถ่ายรูปกันเพราะว่า วิวตรงเนี้ยเวลาถ่ายรูปมันสวยครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีท้องฟ้าที่ตัดกับหญ้าเขียว
ยุบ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 
แล้วท้องฟ้ามันก็จะตอนชั่วโมงฮะนั่งได้ประมาณ หกถึงเจ็ดท่านครับผม
อ๋อแล้วแล้วใช้เวลา
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับผมฮะ
พอดีอ๋อโหก็โอเคนะ
เพราะ เพราะว่าจุดไฮไลท์ของเรามันมีหลายจุดครับผมฮะนอกจากแพหญ้าลอยน้ำเนี่ยคือคือเอาตรงๆนะคนแบบว่า อย่างกับที่เขาทำงานอยู่ในกรุงเทพอะฮะบางทีเขายังไม่ได้สัมผัสเขาอยากมารีแลกซ์มาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยคุ้มใช่ไหม เรามา
สถานีต่อไปไปไหนครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าป่าเลยครับเข้าป่าเสม็ดโบราณเลยครับผมฮะที่ว่าเขาถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยครับ เดี๋ยว
เห็นบอกทำทำจนเป็นไงฮะ
เรา ฮะ
ทำทำเป็นไงบ้างน่ากลัวไหม
อ๋อน่ากลัวมากเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันฮะ
เราจะดูว่าความน่ากลัวเขาเป็นยังไง
ที่หยด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนนะฮะนั่งนั่งหันหลัง
นั่งแล้วต้องถอดนะ
ใช่ครับแล้วก็ยื่นมาให้ผม
ไม่งั้นมันจะมันจะ
ถอดเสร็จแล้วก็ดมก่อนนะครับ
<laughs>
ว่ามีกลิ่นไหมครับถ้ามีกลิ่นนี่ถ้ายังไม่มีกลิ่นต้องดมนานๆนะครับ
ต้องดมนะ
สูดลึกๆไปนะ พอหลังจากดมแล้วก็ล้างแล้วก็มาเก็บเหมือนเดิมครับแล้วก็จะถามว่าสดชื่นไหม
พอดีน้อง
อ่าช่วงนี้กฐิน
แต่ผม รับหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ขับเรือครับ
น้ำ น้ำลดนะครับน้ำไม่มีนะครับแต่ช่วงหน้าฝนนะครับที่นี่เนี่ย มีนะครับมีน้ำทุกคนมีฟาร์มถ้าดูเหมือนผมเนี่ยผมสดชื่นนะครับเนี่ยนะครับ ครับหลายคนก็นะครับมานั่งเรือมาตามรอยครับเนี่ยตามรอยธีหยดสองนั่นเลยนะครับผมก็นะครับได้รับข่าวว่าโอ้มีคนดูหนังเอ้ยฉากนี้อยู่ที่ไหนในประเทศไทยครับอยู่ที่นั่นครับมาดูธีหยดสองไหมเนี่ยเห็นไหมดูตรงไหนเนี่ย
มีหยด เขาไม่รู้แต่เขาบอกเขามาถ่ายตอนน้ำแห้งอันนี้เรามันน้ำเยอะนะ ยังไม่รู้จุดเลยอ่ะพี่ถ้าพี่เห็นโผล่มาตรงไหนบอกด้วยนะ
นี่นี่แหละครับร่องนี้เลยฮะ
เราไม่รู้
ร่องนี้ครับที่เรือลำร่องนี้เลยครับ
ถ่ายถ่าย
เนี่ย จะโดนปิดนะฮะถ้าเขาได้เคลื่อนตัวมาปิดนะเขาก็จะปิดเลย แล้วก็รออีกฤดูกาลหนึ่งถ้าลมเปลี่ยน มีเอ่อ
ป่าเสม็ดนะครับ ก็เริ่ม ป่านะครับ ป่า ตอนนี้เนี่ยนะครับแอน ว่า ก็เอง ถ่ายทะเล ตรงนี้นะครับ พี่ครับขอเชิญนะครับ วันนี้นะครับ
เนี่ยฮะ ตรงเถาวัลย์สีเขียวทั้งนั้นที่เราขับผ่านออกจากทางจักรยานเลยมาครับผม
เอา ที่ที่
ที่บอกว่าสะพานนี้คือสะพานนั้น
อ่าสะพานนี้จะอยู่ฝั่งด้านนี้ฮะเพราะเราข้ามมาคนละฟากกันครับผม ฤดูเลยครับเที่ยวได้ทั้งปี
แต่ แต่การเที่ยวก็จะเปลี่ยนแบบไป
ใช่ครับคือแต่ความสวยงามเนี่ยจะมีทุกฤดูฮะเพียงแต่ว่าอ่าฤดูนี้อาจจะเป็นน้ำเยอะฤดูอ่าแล้งก็จะเป็นอีกทางหนึ่งฮะที่เราปั่นจักรยานชมป่าชมเกาะอะไรพวกนี้ครับผมฮะอันนี้จะเป็นภาพถ่ายที่เราอ่าประกวดนะฮะประกวดภาพถ่ายครับผมฮะที่ได้รางวัลนะฮะบางภาพที่เนี่ยครับ
เป็นไงจากกระแสที่หยดมาใช้ location ตรงนี้เป็นไงบ้าง
โอ้เยอะมากครับผมฮะก็คือมีนักท่องเที่ยวมีอ่าสำหรับอ่า นักท่องเที่ยวที่ต้องการ relax พักผ่อนถ่ายรูปของเรามีครบวงจรหมดเลยครับผมฮะ
work ไหนครับต้นไม้เนี่ยเหรอ
ฮะ
ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเหรอ
ครับผมฮะอันนี้เกาะแต้วใหญ่ที่เรามาเมื่อกี้อะครับ อันนี้
แล้วต้นไม้ที่ถ่ายธี่หยดอะ
นะฮะ อ่าที่ถ่ายธี่หยดที่เราเข้ามาเมื่อกี้อ่าจะอยู่เส้นทางทางเรือที่เราเข้ามาฮะนี่ครับเส้นทางนี้เลย
ที่ถ่าย
ครับ